โอ้ทำไม ถอดออกทำไมตัวนี้
ผมจะดูแหวนนะดูแหวนดูอะไรว่ามันมีอะไรว่ามันถึงไอ้โรคดับนะ ดูแหวนดูไซน้อยดูอะไรไปนี่เนี่ยถอดเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนดูแหวนดูอะไรดูน้ำแหวนก็ใช้ได้ พอจะใส่คืนจะใส่ยาก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ อ๋อช่างใหญ่มาแล้วครับ ใหญ่จริงๆ
ดูดูลองดากอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังแก้ไขครับ ไล่หาระบบที่มันโหลดทำให้โหลดครับ ทำให้เครื่องโหลด จะไล่จากจุดเล็กๆ ไปหาจุดใหญ่ครับ ดูเรื่องน้ำมันก่อนครับ ขั้นแรก เข้าแล้วป่ะ
ใส่ทำไมสุด ทำกี่ชั่วโมงกันเนี่ย
สามชั่วโมงแล้ว
ทำงานนี่นะ
สามวันได้สามชั่วโมง
อ๋อคันนี้ทำได้สี่ชั่วโมงแล้ว ทำได้สี่ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงละสองร้อย
ชั่วโมงละสองร้อยโอ้พร้อมตัดจริงๆครับ
ไม่มีจ่ายเลย
พร้อมตัดทุกเจ้าจริงๆเลยช่างเตี้ยนี่
เครื่องร้อนไหม
ไม่ร้อนนะครับ
ไม่มีเกณฑ์ความร้อน
ไม่มีเกมร้อน
ไม่ถ้าร้อนปุ๊บน้ำมันใจนั่นอยู่อันนี้น้ำมัน
อืมนะ
แม่น้ำไม่หายใช่ไหม
น้ำไม่หายเลยน้ำปกติเลย
อืม
เครื่องได้เลยแหละ เสียง
ต้องจับ pressure
เสียงเครื่องเสียงอะไรนิ่มหมดเลย
จับ pressure ใหม่มั้ง
เสียงเครื่องเสียงอะไรนิ่มนิ่มแบบ มันไม่มีอะไรที่แบบ
เดี๋ยวดูดูคลิปมันโหลดโหลด มันโหลดดับใช่ไหมไอตัว
โหลดแล้ว โหลดดับ ไปคนตัวไม่ทัน ตัวแรกมันเป็นตัว arm เฮ้ยตัวแรกเป็นตัว ตัวเออตัว arm กับตัวตัวบูม ตอนหลังมาแม่งปงกีก็เป็นเดินก็เป็น ยก <laughs> ตอนแรกมันเป็นแค่ไอ้ตัวนี้เอง เป็นแค่ตัวตัว arm กับตัวตัวบูม ตอนหลังมาแม่งเป็นทุกตัว <laughs> ไปสิเป็นทุกตัวเลยนะ
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้า ถ้าเครื่องถ้าเป็นที่เครื่องมันจะควันไหมพี่แจ็ค อันนี้ไม่มีควันนะ เวลาโหลดอะ
โหลดไม่มีควัน
ครับ ปกติถ้าเครื่องมันไม่ไหวโหลดมันควันดำปื้อเลยเนาะ
ไม่แต่ผมเคยเจอไอไออ่ะคือช่างมันมาไล่อันนี้ให้ผม ไล่ระบบโซล่าให้ผมก่อน
อืม
เออมันไล่ระบบโซล่าให้ก่อน ไล่กรอง
ต้องใส่อันนี้ให้ได้ก่อนอันดับแรก
เออดับได้เลย
อันดับแรก
ใส่ตั้งนานแล้วเนี่ย
หาหางานหางานจนได้เลยช่างเตี้ย
ใส่มาสองชั่วโมงเลย
<laughs> ต้องยกตูดออกกันมั้งนี่ยกไอ้
ยกเวทออกกัน
ยกเวทออกนี่ เพื่อจะใส่น็อตตัวเดียวต้องยกเวทออก
ยกเวทยกเครื่องออกดีกว่าวะใส่ข้างนอกพี่ช่างเบิ่มมายกเครื่องออกก่อน
อ่ะ
แข่งเบิ่ม
มีสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์ ไอ้คนเกรงแขนนะ เห็นใจคนเกรงแขนนะ
เข้าแล้ว
เรียบร้อย
โอ้แสดงว่ารอช่างจริงๆครับ
ก็คือยังไงอ่ะอาจจะเข้าใจไหมว่ามัน ไม่ค่อยได้ชักว่าวไง
<laughs> น้ำหนักมือไม่ค่อยมีไหม
นั่งไม่ได้ บางทีมีเมียได้ไงชักว่าวอยู่อ่ะ <laughs> นี่ดันกันสามคนเลยตั้งแต่เช้า นี่นี่บนบนนู้นบนนู้นข้างบน ข้างบน
แยกแยกน้ำมันขึ้นมาปกตินะ
อืม เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อน
นี่ครับรอช่างจริงๆครับ ต้องช่างใหญ่มาครับถึงจะเข้า
อ๋อใส่น้อยเออ แหวนสองตัวได้อยู่นะใส่แหวนข้างละสองตัว
รู้ว่ารถ รถก็ไม่รู้เขามายังไงเนาะเราก็ไม่รู้นะ
อืม
อืม
ต้องมาไล่หาอย่างว่าเลย
เฮ้ยแต่เครื่องใช้ได้เลยตึ๊กจุ่มจุ่มแล้วก็ คือรถเครื่องดับไม่ได้เป็นกับเครื่อง
ครับ
ผมบอกเลยแต่ว่ามัน
อืมปั๊ม
เกี่ยวระบบน้ำมันอะไรพวกนี้แหละ
ปั๊มไม่สู้
เอาวันยี่ห้ออะไรรู้ไหมนี่ คือไม่สู้
คือไม่สู้
<laughs>
แม้บางทีโซล่ามันอาจจะไอ้นี่ก็ได้
เออตันแล้วเนี่ย
คือคือตอนตอนเครื่องเย็นๆน่ะโหลดดับไหม
ไม่เลยตอนเครื่อง
ไม่ใช่ไหม
ตอนทำงานใหม่ๆแม่งดีชิบหายพอหลังจากนั้นจอดกินข้าวเที่ยง
เรียบร้อยเลย
มึงเสีย
พอเครื่องร้อนหน่อยไอ้โหลดดับไม่มีควันใช่ไหม
ไม่มีวัน
อาจจะเป็นปั๊มโซล่าก็ได้ลูกปั๊มมันอาจจะเริ่มเสียแล้วไง
ไม่มีครับ อืม
ร้อนร้อนร้อนดับอะ
มันไม่สู้ใช่ไหมครับ
แต่ผมมาไล่กองว่าจะเปลี่ยนกองโซล่าก่อนดูก่อนนะ
กองโซล่าไม่ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเพราะว่า
นกทรงโมงนะมาให้เนี่ย
เช้าเครื่องเย็นมันทำงานได้ใช่ไหมล่ะ
โมไหนมา โมเจ้านะ
เครื่องเย็นทำงานได้
ถ้าเครื่องเย็นทำงานได้ควันออกดำนี่
ปกติ
ถือว่าปกติ
ปกติอ่า
อ๋อ
ควันดำนี่ปกติดิอ่ะโอ้มา ทั้งเว้นด้วยเลยเอาไป
ตั้งตูดปั๊มซะหน่อย
เอาเอาน้ำมันช่วยหน่อยเนาะ อัดน้ำมันเข้าช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
หน่อย
เดี๋ยว
กินน้ำมันเยอะไหมล่ะ
ไม่กินนะ ผมว่าปกติเลยนะ ทำงานไปสองสามชั่วโมงน้ำมันก็ถือว่าปกติอยู่ ก็ใส่น้ำมันไปสองถังยังเหลือใส่ไปสิบแปดลิตรสองถังนะ
มันไม่ขึ้นหรอก
ถึงวันละห้าร้อยไหมเออถึงชั่วโมงละห้าร้อยไหมพี่น้อง
รถเร่งสุดไหม
เร่งได้ไม่สุดเพราะว่าคันเร่งมันเร่งได้ไม่สุด
อืมต้องตั้งคันเร่งให้มันสุดก่อน
ทำได้รอบมันเนาะ
ให้มันได้รอบอีกหน่อย ไปซื้อสายคันเร่งมาเปลี่ยนโน่นนี่
บอเนอะยังไม่มีเงินว่า
เบิร์กนี่จะเท่าแก่รถ
คันเร่งมันเหมือนกับเบาอ่ะมันไม่ได้รอบอ่ะ
มันเร่งต้องเร่งให้แตะเลยนี่
ครับ
เพราะว่ามัน
มันเร่งได้นิดเดียวคันนี้
มันตั้ง limit มาแล้ว เร่งไม่ได้รอบปั๊มมันก็หมุนไม่ได้รอบ แรงม้ามันไม่ได้ไง
มันก็อื้ออื้อเนาะ
ชาดูดมามาดูดิ
นี่ครับ
น่าจะได้อยู่
มีอะไรสักขาไหม
ไม่แต่พอดีแหละมันเร่งเร่งขนาดนี้น้ำมันไม่เปลือง
พูดถึงเรื่องมาวันนั้นไปทำรถลูกค้า
ถ้ามันทำงานได้อะพี่แจ็ค
สิบเจ็ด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 
น้ำมันไม่เปลืองเร่งขนาดเนี้ย
มันเร่งไม่ถึงไงมันเลยไม่กินน้ำมันไง
ครับ ครับ
เอ๊ะสิบเจ็ดดูไม่จะเอาวะเนี่ย
จริงๆมันต้องเร่งให้ได้
นี่
อืม
อยู่นี่ครับ
เอา
เอาหน่อย
นี่มิมเอาสิบเจ็ดได้มา
ครับ
ไปทำรถลูกค้านะหรือคอนโซล
ไม่ไม่พันกว่าบาทนี่หรอ
หรือ ไอเราก็ว่าแม่งลูกค้าแม่งยาแก้แพ้อะไรมันหล่นเต็มคอนโซลวะ
อยากแก้แพ้
ยาแก้แพ้เฮียอะไรสีส้มวะ
เอา
เอาตัวใหม่เนาะ
ล้วงมาดูปุ๊บโอ้โหยาแก้แพ้
อืม มีไอ้ไอ้ตัวหนังสือรอจุฬาไหม
แคปใส่กระเป๋าเลยนะ
มี ไม่มีรถจุฬาไอ้นั่นมันเขียว
บิวไว้เราตอนนี้มัน
ยาแก้แพ้
โอ้เรา
มาหมดแล้ว
ดับเบิลยู วาย นะ ออกส้มๆหน่อย
เมื่อก่อนผมทำ
ก็ทำเลียนแบบมาก็ได้
เมื่อก่อนผมทำบริษัทนี่แหละ ดับเบิลยู วาย Corporation and Incorporated
เห็นเจ้าของแบบนั่ง
Construction
อิตาเลียนไทย
อิตาเลียนไทย
ไอ้เจ้าของไอ้เจ้าของมันก็กระวนกระวายนะไอ้ไอ้เราก็คิดว่ามันห่วงรถที่ไหนได้
เอาแยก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 
ผมว่าต้อง
แน่นยังเนี่ย
นั่นแล้ว
ผมว่าต้องอัดน้ำมันช่วยเลยพี่แจ็ค ช่วยน้ำมันให้มันหนากว่านี้นิดนึง
นั่นสายสายสายนั้นเร่งอีกนิดนึงครับคลายให้มาให้สุดเลยนิดนึงอีกได้อีกสามเกลียวนะ
สายขึ้นหนึ่งอ่ะ
อืม มันดึงได้แต่มันดับไม่ได้ไง
ดับแล้วก็เอาตีนยันให้มันดับนี่เฮ้ย ดูเอาไงวะ แน่นยังนี่
ยังยังยังลืมลืม
โอ้ ห่างนี่
นี่นี่อ่ะ นี่นี่เอาตัวนี้
ยัดไม้ของมาจนเต็มอ่ะ
พอใส่เข้าดีใจเดินออกเลย ไม่คันให้แน่นวะ
กูคิดว่าคันเรียบร้อยเลยนะคันได้
กว่าจะกว่าจะเข้าสามชั่วโมงครับ
โอ้ เกินมั้ง
นี่
เตพี่นกมาแต่เช้าอ่ะ
อืม
กูไม่ไปไปประจวบทีแล้วนี่เขาโทรมาตามแล้วไปกินข้าว กูไม่ได้อยากกินข้าวกูจะไปช่วยงานแม่กูเฉยๆระวังจักรแลท่าน ได้ไหม
โอ้แรงเลยอี้อี้เลย
นี่นะเอา อืม
อ๋อฉีดตรงไหน อ๋อ
โอ้ยได้แล้วแหละ แค่นี้โอเคแล้วแหละมันไม่ได้หมดจากกรองที่ไหนอ่ะ
รถนี้จะเป็นอาจารย์นะครับในการบุกเบิกงานเรา
กรอง อู้อาจารย์กูเยอะจนแล้วกูเลยสับสนนะ
รถนี้จะเป็นรถนี้จะเป็นอาจารย์นะครับ
อาจารย์เยอะเกิน
ทำมาหลายคันแล้ว
ชั่วโมงละสองร้อย
เป็นอาจารย์ของช่างเตี้ยด้วยใช่ไหม
มีแต่
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ยมายำหมุดทำอะไรเนี่ย
นี่ก็ออกมายัน
เอามางัด
ไปเลย
อันนี้นะ
โอ้
ไอ้เจ้ามันน่าจะมาแต่เช้าเว้ย
ชักเอา
โอ้แสดงว่าดูคลิปอยู่
ฮะ
มาดูคลิปใช่ไหม ศึกษาให้มันทำงานได้เปล่าคันนี้
เอาแจ็คตั้งกันเร่งนี่
ดู เห็น เห็นทำงาน
เอาไอ้ตั้งอันนั้นทำไมสุดดู เรื่องไปตั้งข้างหน้าช่วยอีกก็ได้
เบอร์ยี่สิบสองอ่ะเอามา
ยังให้ยังแจ็คตั้งนะ
แล้วเราไปเร่งให้มันสุดสิดึงคันเร่งให้มันสุด
นี่ครับต้องระดับอ่าช่างใหญ่มาแล้วครับ
ช่างกระดอใหญ่
มาดู <laughs> มาดูว่าต้องปรับปรุงยังไง แก้ไขยังไง
อยากรู้ครับลองได้ครับ
เนี่ย
ได้แค่นี้ได้แค่นั้นยังไม่สุดเลย เนี่ยได้แค่นั้นเอง
แค่นั้นนะ
อืม
โอ้
สมพอแต่ไม่มีแรงเลย ปกติน้ำมันสองถังนี่ไม่ได้ถึงครึ่งวันนะ
โห
เฮ้ยมันทำสายดึงดับต่างหากได้ไหมแจ็ค
ไหน
สายดึงดับทำต่างหากได้ไหม ทำตัวดึงดับต่างหากได้ไหมไม่ได้
ในปั๊มนี่มันดับ
ม
ตัวไง
ันดับในตัวปั๊มเพราะมันเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าดับมั้งตัวนี้
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นไอ้คันเร่งไฟฟ้ามือ
รถมีหมดคันเร่งไฟฟ้าไง
เออมันแปลงมาเป็นตัวนี้ยากเลย
ครับ
ผมจำได้นะ
แล้ว แล้วเสือกแม่งแปลงมาใส่กับเวทหาย
มันต้องแปลงใส่กับเครื่องนะ
ให้มันไปด้วยกันใช่ไหม
เวลาเวลาเครื่องสั่นๆอ่ะ
ให้มันไปด้วยกัน
นั่นแหละ ผมไม่ให้โยกได้ดิ มีดิช่างวางอินเตอร์สมัยก่อนวางอินเตอร์
ของปาตุงแต่ก่อนเหมือนกัน
วางอินเตอร์ยึดยึดยึดติดตัวรางอ่ะ
เอาไอ้เอาไอ้พวกเนี้ย เอาไอ้พวกนี้วางกับเวทเลย ต้องมาแก้ไขอยู่
ได้สุดไหม ไม่สุด
เดี๋ยวตั้งสายคันเร่งใหม่ครับ
นั่นเอามาสองตัวมาใส่ทั้งแม่งทั้งนี้เลย
เดี๋ยวค่อยซื้อสายคันเร่งเอาเบิกตังค์เขาก่อนไหม
<laughs>
เบิกตังค์ไอ้เจ้าของงานเขา
เบิกตังค์กันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับ จะทำงานได้หรือเปล่า
ไม่ได้แจ็คหมดเกลียวแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ
เอาอะไรมาพัดนี่เนาะ